โอ้ยกำลังเป็นราชาเลย ตอนนี้อยู่ในระดับ8คือไม่มีชื่อนั่นเอง เพราะลืมตั้งชื่อ แต่ดันได้ดีก็เลย ไม่ฆ่าตัวตาย
Microphone off.
โอเค ชนะแน่นอน ได้เป็นที่หนึ่งแน่นอน ตอนนี้เป็นราชาได้แน่ๆ กลายเป็นที่หนึ่งได้แน่ๆ ตอนนี้เอ้ยกูเกือบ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 ไอเด็กแว้นนี่ ไม่ดิหนอนแว้น เจอหนอนแว้นทีเดียวนี่เกือบตายเลย เกือบมองเท่ง ว้าว ซากหนอน ซากหนอนที่ยอมแพ้กับชีวิต <laughs> ที่ต้องอยู่ในกรงแคบๆ ว้ายเกือบตาย โอ้หวาดเสียวเลย ทุกคนหวาดเสียวมาก มันเวลี่หวาดเสียว โอ้ เอ้ยเอ้ย เกือบตาย เออว้ายเกือบตายอีกแล้ว อู้หูราชา นี่ไงผู้ชนะสีเขียว แล้วก็ได้กลายเป็นมื้อค่ำแล้ว ไม่ได้มื้ออาหารมื้อเช้า เพราะเพิ่งอัดตอนนี้เฮ้ยแกไม่รอดแน่ปักพวกหนอนในกางเกงทั้งหลาย พวกแกไม่รอดแน่หนอนในกางเกงทั้งหลาย พวกแกไม่รอดแน่ กรงปิดลงแล้วเว้ยไอเด็กแว้นขาวไอสายขาวเด็กแว้น เด็กแว้นโอ้ยเกือบตาย เกือบตายแต่ก็ไม่ตายฉันงกหน้าแบบนี้อันตราย เฮ้ยอย่าเพิ่งทักมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไม่อยากตายนะเฮ้ยขอยังไม่อยากตายอย่าเพิ่งทักมาได้โปะโอ้โหส่งรูปภาพ <laughs> ไม่เป็นไรครับ อย่าเพิ่งได้ไหมคือผมยังไม่อยากตายครับนี่ได้โปรดหยุดเถอะตอนนี้ยังไม่อยากตาย
เสร็จยังคะฉันจะอัดเพลงฉันมั่ง
โอเคตอนนี้ใกล้ละก็จะได้เป็นที่หนึ่งแล้วอือแตกไปโอ้โหตอนนี้ไอ้นี่มัน
สิงหา เธอเสร็จยัง สิงหาเสร็จยังฉันจะอัดคลิปฉันมั่ง
ได้เป็นที่หนึ่งแม่อันนี้อัดคลิปอยู่ ตอนนี้ใกล้จะได้เป็นที่หนึ่งแล้ว ตอนนี้เป็นลำดับที่สี่เป็นหนอนลำดับที่สี่ว้าวมันได้สมอเร่มันได้สมอเร่ว้าวกินอย่างอร่อยอร่อยเด็กแว้นมันหนอนแว้นใหม่ละสายเลือดของหนอนแว้น สายเลือดหนอนแว้นนี่เอง ไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่ เตรียมตัวรับประทาน รับประทาน เฮ้ย กลัวกลัว ออกมานอกวงแล้วน่ากลัว เนี่ย น่าสะพรึงกลัวมาก มีหนอนมากมายรายล้อม เฮ้ย ไม่ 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 ต้องเป็นได้เป็นที่หนึ่งก่อนถึงจะตายได้ ต้องเป็นที่หนึ่ง ถึงจะได้ตายตาหลับ เงียบ
อย่าทุบแล้วนะ
เออ เสียงเพลง แกไม่รอดแน่ พวกหนอนเอ๋ย แกไม่รอดแน่ ดูสิ อัดคลิปได้กี่แล้ว โอ้ย เลย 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 โอเค โอ้ ว้าว ตายอีกแล้ว ไอ้พวกเด็กแว้นเนี่ย ตายได้ง่าย มันจะกลายเป็นอาหารได้ง่าย อู้ หนอนใหญ่ เจ้าวิวัฒนาการแล้วสิท่า กินเศษซากหนอนเด็กแว้น เศษซากหนอนที่เคยแว้นมาก่อน นั่นไงแว้นอีกแล้ว แว้นแล้วก็ตาย ละทิ้งชีวิต สงสัยสิ้นหวังมากเกินไป เออ โอ้ เจ้าหนอนดำกลัว กลัวตายไหมเนี่ย นี่เหมือนไม่กลัวตายเลยนะ เออ ดีมาก สิ้นหวังแบบนั้นแหละ เฮ้ย ออกมานอกวงแค่แป๊บเดียวนะ เฮ้ย เดี๋ยวได้ที่หนึ่งแล้วเหรอเนี่ย เอ้า ตายปุ๊บเลย